สวัสดีครับ เย็นนี้ก็มีคำวิเคราะห์จากสถาบันสารสนเทศนะฮะทรัพยากรน้ำหรือสสน.นะที่เขาเรียกกันว่าสสน.เนี่ยหน่วยราชการของไทยมาเล่าให้ฟังฮะเพราะในความเห็นส่วนตัวของผมน่าจะมีแนวโน้ม ก็คงตามนี้ครับที่เวลาที่เหลือใน ครึ่งในอีกไม่กี่เดือนหลังนะครับ4เดือนหลังประมาณ 70-80% โดยดร.สุทัศน์วีสกุลนะฮะผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะฮะสสน.นะฮะ ระบุว่าประเทศไทยที่ผ่านมาเคยแล้งสุดในปี 2558 นะฮะ แต่ก็ไม่หนักเท่าปีนี้ซึ่งให้ความเห็นต่อไปว่าปี 2564 เนี่ยผ่านมาแล้ว 8 เดือน ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมมาแล้วเนี่ยฝนตกค่อนข้างน้อยฮะในบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เหนือเขื่อนภูมิพลและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฮะ ทำให้ พื้นที่ภาคกลางนั้นมีปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภค ขณะเดียวกันนั้นลุ่มเจ้าพระยาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามีการปลูกข้าวนาปีมาตั้งแต่ต้นฤดูฝนนะเมื่อพฤษภาที่ผ่านมาเมื่อฝนทิ้งช่วง ส่งผลกระทบกับชาวนาฮะในขณะที่ น้ำใน4เขื่อนหลักคือลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นมีแนวโน้มระดับน้ำลดลงเรื่อยๆฮะเนื่องจากอะไรฮะช่วงนี้ต้องใช้น้ำรักษาระบบนิเวศดันน้ำเค็มนะฮะเพื่ออุปโภคบริโภคเป็นหลัก ซึ่งความต้องการในการใช้น้ำในช่วงฤดูแล้งและต้นฤดูฝนของปี 2565 และปีหน้านะครับพี่น้องต้องมีน้ำประมาณ 12,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ในขณะนี้ เรามีน้ำกักตุนอยู่ขณะนี้มีเพียง 1,824 ล้านลูกบาศก์เมตรนะถือว่าน้อยที่สุดฮะ ตั้งแต่ปี 2553 มาเลยก็ดูกราฟนะฮะในขณะที่เห็นไหมครับปีที่น้อยที่สุดคือ 2558 ที่เคยแล้งที่สุดฮะมีน้ำ 1,839 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็มากกว่าปีนี้ฮะปีที่แล้งที่สุดมากกว่าปีนี้ครับณขณะนี้เหลือพื้นที่กักเก็บน้ำใน4เขื่อนหลักมากถึง 10,176 ล้านลูกบาศก์เมตรนะเป็นหมื่นล้านลูกบาศก์เลยนะครับ พร้อมระบุว่าดร.บอกอีกว่า 7-8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีฝนตกแบบกระจุกตัวนะส่วนใหญ่เป็นบริเวณตอนบนแนว ของประเทศฮะทางภาคเหนือภาคอีสาน ภาคตะวันตกและภาคตะวันออกฮะ และภาคใต้ ง่ายๆเลยก็คือตามขอบเนี่ยตกเฉพาะตามขอบไม่รู้เป็นไรโดยตกแบบกระจุกตัวเฉพาะพื้นที่แล้วก็น้ำท่วมค่อนข้างหนัก ในส่วนที่ตกนะฮะบางจุดเท่านั้นรวมถึงส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดที่ฝนตกใกล้ๆกับชายทะเลและแถวตะวันออกนั่นเองนะ ส่วนเขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กทั้งประเทศตอนบนของประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีเลยต้องมีน้ำน้อยมากไม่ว่าจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์ มีน้ำในเขื่อนเพียง4% เอง เขื่อนภูมิพลมีน้ำ6%ในขนาดเขื่อนสิริกิติ์ก็มีน้ำ8%ฮะเขื่อนใหญ่ๆหลายแห่งยังเหลือพื้นที่รองรับน้ำอีกมากบานตะไทยนะ นอกจากนี้ยังคาดการณ์อีกว่าตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับพี่น้องฟังให้ดีนะถึงเดือนตุลาคมนี้ครับ ประเทศไทยจะมีแนวโน้มฝนเพิ่มมากขึ้นนะและตกมากกว่าค่าเฉลี่ยนะตามที่เราเคยคุยกันไว้ซึ่งอาจเสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัย ในพื้นที่ลุ่มต่ำบางพื้นที่เท่านั้นฮะ พร้อมคาดว่าช่วงเดือนนี้อาจมีแนวโน้มพายุพัดเข้ามา 1-2 ลูกซึ่งควรใช้โอกาสนี้ให้เกษตรกรหาแหล่งกักเก็บน้ำฮะ2 เดือนที่จะถึงเนี่ย2 เดือนที่เหลือเนี่ยครับพี่น้องขุดสระ ในพื้นที่การเกษตรบางส่วนเพื่อเก็บน้ำให้มากที่สุดเพื่อลดอะไรครับลดผลกระทบปัญหาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านั่นเองฮะ ความเห็นหรือคำวิเคราะห์นี้คงมีประโยชน์กับพี่น้องบ้างนะเกษตรกรไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ